เต้าหู้หนึบหม้อทอดตัวดังใน TikTok เป็น snack โปรตีนสูงที่ทำง่ายมากนะคะแล้วเจ้าเต้าหู้ตัวนี้คือไม่ได้ทำได้แค่หม้อทอดอันนี้นะ ยังมีอีกหลายเมนูเดี๋ยวกี้มาทำให้ดูค่ะ เจ้าตัวนี้คือเต้าหู้โมคิค่ะ เขาจะมี สาม รสชาตินะคะ original มีตัวเห็ดหอมนะคะ แล้วก็มีงาดำค่ะ ส่วนวิธีทานนะคะ จะทานเย็นๆ เอาไปนึ่งไปผัดไปต้มหรือว่าเข้าหม้ออบลมร้อนเนี่ยก็ทำได้หมดเลยค่ะ
สูตรแรกที่กี้ชอบมากๆนะคะ คือหั่นออกมาเป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ
พอได้ชิ้นที่พอดีคำแล้วนะคะ ก็เอามาเรียงลงหม้อทอดแบบนี้ค่ะ ตั้งไฟที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า องศานะคะ แล้วก็ปรับไปที่ สิบห้า นาทีค่ะ แล้วก็เริ่ม ครบ สิบห้า นาทีน้องก็จะพองแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะพลิกด้านเขานะคะ แล้วอบต่ออีกประมาณ สามถึงห้า นาทีค่ะ
เราก็จะได้เต้าหู้พองๆแบบนี้เลยค่ะ
โอ้ เป็นการกินโปรตีนจากเต้าหู้ที่กรอบแล้วก็อร่อยมากค่ะ ใครมีซอสเนี่ยเอามาราดเพิ่มได้นะคะ เมนูที่สองจะเป็นสุกี้ยากิน้ำดำนะคะ จะใช้เต้าหู้โมคิผสมงาดำตัวนี้ค่ะ
ที่จะหั่นเขาออกมาเป็นชิ้นบางๆประมาณนี้นะคะ
พอน้ำเดือดนะคะ ก็ใส่วุ้นเส้นญี่ปุ่นลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ผักลงไปตามชอบค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่เต้าหู้โมคิตามลงไปค่ะ เยอะๆเลย ต้มจนน้ำสุกี้เข้าเนื้อนะคะ ก็จะได้เต้าหู้หนึบๆรสอร่อยแบบนี้ค่ะ เราก็จะได้สุกี้ยากิน้ำดำใส่เต้าหู้แบบนี้ค่ะ
อืม เต้าหู้หนึบๆนะคะ จะหวานจากซุป
อุ่นสบายท้องมากนะคะเมนูนี้
ทานง่ายนะคะ เพราะว่าจะเอามาย่างมาผัดหรือทำอะไรเนี่ยก็เป็นเมนูได้ค่ะ แล้วก็โปรตีนสูงอิ่มสบายท้อง อันนี้กี้จะเอามาหั่นเป็นชิ้นเต๋าเล็กๆแบบนี้นะคะ
กี้เอามาใส่ในข้าวผัดไข่นะคะ ได้โปรตีนแล้วก็แบบมีความหนึบๆกรึบๆในการเคี้ยวด้วย ได้เป็นเมนูที่โฮมมี่นะคะ เป็นข้าวผัดไข่ที่ได้เติมโปรตีนจากเต้าหู้ อืม หนุบๆ เต้าหู้ที่ลองแล้วจะติดใจนะคะ ต้องเต้าหู้โมคิเลยค่ะ ทำได้หลายเมนูนะคะ ได้โปรตีนจากถั่วเหลือง ไขมันต่ำ อร่อยแล้วก็ได้สุขภาพ ไปลองกันทั้งสามรสเลยนะคะ